ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ ผมจะมาแชร์ว่าในช่วงของก่อนที่จะหมด มีนาคมนะครับ เพื่อก้าวสู่ เมษายนของช่วงสงกรานต์นี้นะครับฤดูร้อนๆอากาศอุณหภูมิค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบางวันก็เย็นบางวันก็อากาศร้อนจัดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเวลาบ่ายโมง30 นาทีก็แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้วุ่นวายกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ว่าอะไรจะ หมุนเวียนผ่านไปแบบไหนอย่างไรนะครับแต่ทุเรียนเราก็ยังกลับมาดูแลเหมือนเดิมนะครับสำหรับเช้านี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ เป็นวันเสาร์ที่29นะครับเป็นวันเสาร์ที่29จำวัน ผิดนะครับ <coughs> วันเสาร์ที่29มีนาคม68นะครับ ในเรื่องของผมจะมาแชร์ว่าในเรื่องของอาหารทางดินนะครับที่ผมย้ำเสมอว่าอาหารทางดิน นั้นนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆอย่างนี้งดปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ในพื้นที่นะครับย้ำในพื้นที่ที่มีอากาศ แห้งอากาศร้อนนะครับ เช่นภาคอีสานภาคกลางหรือภาคเหนือนะครับ เพราะอากาศความชื้นสัมผัสมันน้อยนะครับถ้าใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีมักจะมีปัญหากับใบไหม้ถ้ายิงน้ำไม่ครอบคลุม ยิงน้ำไม่ถึงยิงน้ำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับของผมนี้อยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอากาศก็ร้อนจัดเลยนะครับก็38องศาก็มีบางวันนะครับแต่ตอนเช้าๆอากาศเย็นมันสลับกันนะครับบางวันก็ร้อนบางวันก็ออกอากาศค่อนข้างเย็นๆก็เลยให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับในโซนที่มีความชื้นน้อยนะครับย้ำให้ปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นเพียงพอนะครับ ช่วงมีนาและเมษาก่อนจะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับส่วนไปถึงฤดูฝน เราค่อยขยับมาเป็น <coughs> อินทรีย์เคมีนะครับและมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับผมคัดสรรอะไรที่จะให้กับทุเรียนเล็กนะครับตั้งแต่ เริ่มปลูกนะครับก็มี1ปีก็มี2ปีก็มี3ปีก็มีนะครับก็จะใช้ใน ส่วนผสมเดียวกันหมดนะครับจะไม่แยกอายุรุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นทุเรียนเล็กทั้งหมดนะครับ ลำดับแรกนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมสั่งซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยจะเป็นเม็ดประมาณนี้หน้าตาเม็ดสวยมากเลยนะครับเนี่ย เม็ดสวยมากเลย นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์5กิโลนะครับขออนุญาตยกขึ้นก่อนเดี๋ยวจะลงรายละเอียด ในส่วนนี้นะครับเป็นปุ๋ยจากบริษัท ขวัญ กสิกรนะครับเนี่ยถุงประมาณนี้5กิโลนะครับ5กิโลขวัญกสิกรนะครับเขาทำถุงอย่างดีเลยครับ2ชั้นนะครับมีชั้นนี้แล้วก็ชั้นนี้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นถุงพลาสติกผมแบ่งมาแล้วนะครับ2กิโลนะครับเหลืออยู่3กิโล ขวัญกสิกรทำไมผมจึงใช้ขวัญกสิกรนะครับผมดูว่ามันมีส่วนผสมที่ ไม่เหมือน สูตรอื่นๆนะครับ ในส่วนประกอบนะครับมันจะมี มูลเป็ดหรือขี้เป็ดนะครับ 30% นะครับเนี่ยขี้เป็ด 30% แล้วก็มูลสุกรหรือขี้หมูเนี่ย 30% แล้วก็มีกากน้ำตาลอีก 30% นะครับกากน้ำตาลโรงงานพวกเค้กอ้อยกากอ้อยนะครับเนี่ย 30% อีก 10% ก็คือเป็นโดโลไมต์นะครับเนี่ยมันก็เลยทำให้หนึ่งในเรื่องของเค้กอ้อยผมเคยใช้นะครับสั่งมาแล้วก็เอามาใช้กับทุเรียนเล็กค่อนข้างว่า รากเขาค่อนข้างเดินได้ดีนะครับผมก็เลยเอาส่วนนี้นะครับที่มีองค์ประกอบแบบนี้อันเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีโดโลไมต์ 10% เพื่อที่จะปรับสภาพดินไปในตัวด้วยนะครับนั่นคือข้อดีเป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่ ผมได้ตัดสินใจเลือกนะครับสั่งซื้อมา5กิโลนะครับคือรี่มาส่งเมื่อวานนี้และผสมกับอะไรนะครับ2กิโล2ต่อ1ผสมกับตัวนี้ครับเนี่ย1กิโลฮิวมัสแม่เมาะ ซึ่งมันมีธาตุ ลีโอนาไดต์นะครับช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับถุงซิปนี้ก็1กิโลนะครับแต่ราคาผมจำไม่ได้นะครับเพราะซื้อมาใช้บ่อยแล้วก็ใช้นานเป็นประจำเวลาใส่แต่ละเดือนนะครับผมก็จะผสมอยู่ทุกครั้งนะครับ ผมสั่งมา3ทีละ3 4บางทีก็3กิโลบางทีก็5กิโล เช่นกันมันจะมาอยู่ในกล่องใหญ่ๆใบใหญ่นะครับเหลือถุงสุดท้ายพอดีเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอยู่ก็ถือว่าใช้ดีเพราะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดินนะครับลีโอนาไดถือว่าโอเคอยู่ยอดก็ถอดได้ดีนะครับผมผสมนี้นะครับ2ต่อ1นะครับ2ต่อ1ปุ๋ยขวัญกสิกร2กิโลแล้วก็ลีโอนาไดนะครับลีโอนาได1กิโลรวมในนี้3กิโลนะครับก็ใส่เฉพาะที่เป็นทุเรียนเล็กนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราหว่านก่อนนะครับพอหว่านหลังจากนั้นก็ยิงน้ำสปริงเกอร์ตามเลยนะครับ ช่วงที่จังหวะหว่านนะครับให้ห่างจากโคนประมาณสักคืบหนึ่งนะครับสักคืบหนึ่งเพราะว่าบางทีในส่วนประกอบพวกนี้นะครับ มันอาจจะทำให้เค็มได้นะครับแม้แต่เป็นมูลสัตว์มูลอะไรมันก็มีโอกาสทำให้เค็มได้นะครับเพราะผมสังเกตดูเวลาผมใส่ขี้ไก่ แกลบก็ดีที่หมักแล้วนะครับขี้วัวที่หมักแล้วก็ดีเวลาเอาไปใส่ถ้าชิดโคนก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ใบมันจะออกเหลืองๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราหมักก็ตามนะครับอันนี้เรา เราไม่แน่ใจว่าผ่านกระบวนการหมักแบบไหนอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้รากเขาไหม้นะครับก็ให้ใส่พอประมาณนะครับให้ใส่พอประมาณแล้วห่างจากโคนต้นประมาณสัก1 คืบนั่นคือหลักการใส่ทั่วๆไปอย่างปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วเวลาหว่านละหนาแค่ไหนมากแค่ไหน หว่านให้คำนวณว่าตารางนิ้วหนึ่งให้อยู่ได้1 เม็ดนะครับตารางนิ้วก็ไม่ต้องหนามากช่วงนี้นะครับทุเรียนเนี่ยใบเขาจะไม่ค่อยคลี่กลางเท่าไหร่เพราะความชื้นสัมผัสต่ำนะครับแต่มีอากาศร้อนใบก็จะเล็กนะครับแล้วก็ยอดไม่อวบเหมือนกับฤดูหนาวนะครับเพราะ โทษทีไม่อวบเหมือนฤดูฝนนะครับมันก็จะออกอาการคล้ายๆฤดู หนาวนะครับเพราะฉะนั้นใส่บางๆนะครับแต่ใส่ถี่ได้15 วันใส่ได้แต่ขอให้ ใส่บางๆนะครับใส่บางๆไม่ต้องเร่งเขามากนะครับไม่ต้องเร่งมากประมาณนั้นแล้วก็ลดน้ำตามถัดมาพอดินฉ่ำแล้วยิงน้ำสัก20 นาทีผมก็จะมาผสมตัวนี้สั่งมาเมื่อวานเหมือนกันเพื่อนสมาชิกเนี่ย ยังไม่เคยใช้หรอกนะครับเนี่ย เขาบอกว่าราดยี่ห้อคืนดินดี นะครับคืนดินดีลืมบอกเพื่อนสมาชิก ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ผมเคยใช้แล้วดีผมจึงสั่งซื้อใช้อีกนะครับ แล้วในส่วนนี้ไม่เคยแต่ไปดูใน Shopee Lazada นะครับผมก็เลยเห็นข้อมูลเขา ดูน่าสนใจผมก็เลยเห็นว่ามันเป็นสารคล้ายๆว่าเป็นฮิวมิกเนี่ยมันเป็นฮิวมิกฟูวิกธรรมดานี่แหละครับเนี่ย เป็นฮิวมิกนะครับแล้วก็เป็นกรดฟูวิกเป็นฮิวมิน เป็นฮิวมินเป็นกรดซิลิลิกนะครับซิลิลิกนะครับแล้วก็ซิลิเกตพวกนี้ทำให้รากแข็งแรงนะครับพวกนี้กรดฮิวมิกฟูวิกที่เราใช้ประจำนะครับที่เป็นฮิวมิกฟูวิกทั่วๆไปแต่นี้มันเป็นน้ำที่ผมเคยใช้ประจำนั้นมันเป็นถุงเป็นผงนะครับก็เลยลองดูนะครับดูแล้วมันน่าจะสะดวกในการที่เทผสมครั้งเดียวแล้วก็เอาไปราดที่โคนราดทางดินนะครับฉีดพ่นก็ได้แต่อันนี้ผมจะเอามาราดทางดินนะครับเพราะว่า ช่วยเสริมเติมเขาเรียกว่าเสริม ให้รากแข็งแรงนะครับเพราะมีซิลิคอนซิลิก้านะครับส่วนผสมผมจะใช้อัตราตัวนี้ครับเพื่อนสมาชิกนี่1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรผมจะ ใส่ถังใหญ่แล้วก็เอาน้ำใส่ถังใหญ่200 ลิตรแล้วก็ใส่หมดขวดเลยแล้วก็เอาไปราดนะครับราดก็ปริมาณพอเหมาะนะครับสักประมาณสัก โคกหนึ่งก็ประมาณสักลิตร2 ลิตรประมาณนั้นนะครับก็จะเสริมเติมนะครับแต่ถ้าทุเรียนต้นใดนะครับเนี่ยที่นอกเหนือจากตัวนี้แล้วถ้าทุเรียนต้นใดนะครับที่ออกอาการขาดธาตุอาหารก็มีตัวนี้เสริมอีกนะครับเทใส่ร่วมกันได้นะครับคนคนให้เข้ากันเลยเป็นไมโครคีเลตนะครับเป็นอาหารรองเสริมนะครับเนี่ยอาหารรองเสริม นี่อาหารรองก็จะมีแมกนีเซียม 10% แล้วก็ธาตุอาหารเสริมมันก็จะมีธาตุเหล็กนะครับไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับสูงธาตุเหล็กแมงกานีสทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมสังกะสีประมาณนะครับมีจำนวนไม่มากนะครับนี่ 0.0 จุดนะครับแต่มากที่สุดก็จะเป็นแมงกานีสกับธาตุเหล็กนะครับเนี่ยประมาณนี้มันมีข้อมูลประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็เคยใช้แล้วนะครับก็ถือว่าช่วยธาตุอาหารได้ดีในช่วงฤดูหนาวผมก็เลยสั่งซื้ออีกเมื่อวานนี้มาส่งพร้อมกันนะครับ3อย่างนี้ส่งพร้อมกันวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจใส่พอดีได้ห่างไป20วันแล้วที่ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขานะครับ ก็เลยจะทำไปพร้อมๆกันเพราะตัวนี้สามารถราดได้นะครับฉีดพ่นได้ราดทางดินได้นะครับนี่ที่เขาเขียนตรงนี้ใส่ราดทางดินนี่ตรงนี้เขาเขียนบอกว่าพ่นทางใบนะครับนี่พ่นทางใบเพราะมันเป็นคีเลตก็เลยสามารถลงทางดินได้ด้วยนี่ฝั่งนี้เป็นทางดินนะครับประมาณนี้ก็ดูฉลากตามนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ3อย่างประมาณเท่านี้นะครับ คือ1เราใส่ปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยเม็ดก่อนแล้วก็รดน้ำตาม20นาทีแล้วก็มาเราก็มาปิดน้ำพอปิดน้ำเราก็ผสม2อย่างนี้รอขณะที่เรารดน้ำครบ20นาทีก็ดึงเบรกเกอร์ลงพอดึงเบรกเกอร์ลงหลังจากนั้นก็เราก็ปรุงพวกนี้รอถัง200ลิตรหรือถ้าทุเรียนเรามีจำนวนน้อยเราก็ใส่แค่100ลิตรหรือมีต้น2ต้นเราก็ใส่บัว5ลิตรแล้วก็หารจำนวนลงเขาใช้1ลิตรต่อน้ำ200ลิตรแล้วก็หารลงนะครับหารจำนวนน้ำด้วยหารจำนวนอัตราลิตรนี้ด้วยนะครับประมาณนี้เพราะว่า1ลิตรก็เท่ากับ 1,000 ซีซีแล้วก็หารลงเอานะครับตามปริมาตร ของน้ำที่เราใช้นะครับประมาณนี้ ก็ พอราดเสร็จก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอันนี้ใส่ร่วมกันก็ได้นะครับ ถ้าหรือจะใส่แค่น้อยๆก่อนก็ได้เพื่อเสริมเติมธาตุอาหารให้เขานะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับธาตุอาหารลองเสริมเพราะว่า ทุเรียนเขาจะใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับใส่เยอะก็จะสิ้นเปลืองแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาก็มีอยู่อัตรา วิธีการใส่นะครับวิธีการผสมเขาจะมีคำอธิบายบอกอยู่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเช้านี้ที่นานแล้วมันนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ นำเสนอนะครับในหลายอย่างด้วยภาระงานด้วยนะครับหลายอย่าง ก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรช่วงนี้ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ